ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันนี่แหละไม่ได้ไปไหนก็ไปนี่แหละพะยะค่ะ
และก็ขอฝากงานนะครับหมู่
เนิร์ด
4ครับใกล้กับตลาดจินดา นะครับใกล้กับวัดตากแดดครับพี่น้อง 12 พฤษภานะครับพบกับทีมงาน สอนรามน้ำเพชร
ชมการขับร้อง
ว่า เจ้าดวง เอ่ย ในเนตร ยุพเรศ ผู้ยอด เอ่ยแสนสงสาร
เสียงหวานเจี๊ยบ
วันนี้พี่จะแนบ เอ่ยแอบนงคราน ชวนสมาน ร่วมรัก เอ่ยรื่นฤดี
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ พระเอกทองหยอดอยุธยา เขาเป็นพระเอกที่ยอดกตัญญูมากครับผม พ่อแม่ซื้อของให้มาเก็บกลับบ้านให้ญาติพี่น้องหมดแล้วก็มากินกับกูนะมึงอะ
พี่รมเรียง
ดีครับ
เคียงขเนย เอ่ยชายชิด
จ้ะ
กินแก้ม ยังติด เงยสวงพี่ หมายใจน้องการดา เอ่ยไม่เรวดี คงไม่ดี แนบรัง เอ่ยห่าง กันไกล
เชิญเสด็จพระยาค่ะมองหาอะไรพระองค์ท่าน
ชมการ
ได้รางวัล
อ๋อแม่มาแล้ว เดินมาแต่ไกลเลยขอขอบพระคุณคุณแม่มากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกทองหยอด
ขอบคุณมากครับ
วันนี้แม่กูคงมาไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ไอ้บังดักอยู่หน้าบ้าน
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ
แม่กูกู้ไอ้บังมาด้วยเชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์ท่าน